แทรกเตอร์รุ่นยอดฮิตเลยนะครับผมในงานไร่อ้อยนะครับ มื้อนี้เซลวอพามาเบิงพามาชมนะครับ อัปเดตราคาแทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น M9808 ขนาด 98 แรงม้านะครับผม ตัวรถใบมีดนะครับผมราคาอยู่ที่ 1,547,000 บาทนะครับผม M98 ตัวนี้ M75 นะครับ 98 นี่คือมีเทอร์โบเลยนะครับ มีเทอร์โบคือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่น M Series ที่มาใหม่นะครับ แล้วก็เหล็กถ่วงได้ 2 คู่นะครับ ชุดยกอุปกรณ์ด้านหลังแล้วก็มีตัวนี้นะครับ ชุดแยกไฮดรอลิก มีเฉพาะตัวท็อปคือ M98 เท่านั้นนะครับ M75 กับ M88 นี่จะบ่มีนะครับ ส่วน M75 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,238,500 บาทนะครับ ได้เหล็กถ่วงหลัง 1 คู่นะครับผมเหล็กถ่วงหลัง 1 คู่นะครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับผมชุดยกอุปกรณ์ด้านหลังปลายแขนด้านหลังนะครับ คือรองรับน้ำหนักได้ถึง 3.9 ตันนะครับ คือรับใส่เครื่องปลูกตัวใหญ่ได้คือกันกับรุ่นใหญ่เลยนะครับ นี่ไม่มีเทอร์โบนะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตนะในสายซิ่งเลยนะครับผม วัยรุ่นสายซิ่งนี่จะมักเล่นรุ่นนี้นะเพราะว่าเอาไปติดเทอร์โบเอาไปติดท่อซิ่งอิหยังต่างๆนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่อยู่นอกเหนือการรับประกันนะครับผม นี่ซื้อแทรกเตอร์ M Series ทุกรุ่นเลยนะ M Series ทุกรุ่นนะครับก็คือจะได้ตัวนี้เลยนะครับ แค่อุ่นใจนะครับผม 5 ปีนะครับ ตรวจเช็คฟรี 5 ปี 11 ครั้งนะครับ เช็คฟรี 11 ครั้งนะครับผมแล้วก็มีชุด KM Package เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 1 ปีหรือว่า 900 ชั่วโมงนะครับบ่เสียเงินจักบาทในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในระยะปีแรกนะครับผมนี่ท่านใดที่สนใจหรือว่ามีแทรกเตอร์รุ่นเก่านะครับตั้งค่ายก็สามารถมาตีเทิร์นได้นะครับ สีเขียวสีแดงสีฟ้าคันเก่าๆนะครับหรืออาจจะบ่เก่าก็ได้นะแต่อยากจะเปลี่ยนมาเป็นคูโบต้าใส่ใหญ่ๆกับเซลวอนะครับ M98 M88 หรือ M75 ได้นะครับผมนี่รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงนะครับ ทุกสภาพพร้อมมีเหล่มบ่มีเหล่มกะรับนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงกะหลายเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นผาน3นะครับ DP 263J ขนาดใบ26 นิ้ว 3 ใบนะครับ โค้งเหมือนกันนะครับกับผาน4แค่ว่าสันกว่านะครับ นี่หลายเลยนะครับสต็อกนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรหาเซวอโทรปรึกษากันได้นะครับผมหรือว่าอยากจะรถมาตีเทิร์นสามารถส่งผ่านไลน์กันก็ได้นะครับผมหรือว่าอยากให้เซวอไปตีราคาที่บ้านก็ทักมาหาได้